สวัสดีครับแฟนๆฟอร์ดพัทยาเหนือวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับโอฟอร์ดพัทยาเหนือเช่นเคยนะครับโชว์รูมเจ้าใหม่ใหญ่ที่สุดในพัทยานะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาดูรถนางฟ้ากันนะครับผมรถนางฟ้าเป็นยังไงแต่นางฟ้าคันนี้ไม่ใช่นางฟ้าธรรมดาเป็นนางฟ้าสมุไรสมุไรยังไงมาดูกันนะครับรถคันนี้สวยดุนะครับสไตล์ แมนแมนแบบออฟโรดนะครับแต่คนขับของเราเนี่ยไม่ใช่แมนแมนแบบรถออฟโรดแบบนี้นะครับคนขับของเราเนี่ยเป็นนางฟ้าเลยทีเดียวนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับพี่เหมียวนะครับเป็นรถพี่เหมียวนะครับวันนี้นะครับพี่เหมียวใจดีนะครับให้ผมมารีวิวรถทั้งที่ตัวพี่เหมียวเนี่ยนั่งอยู่ข้างบนแล้วนะครับรอรับรถเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ารถคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเป็น EVEREST TITANIUM นะครับสี่คูณสี่นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับ กระจังหน้าม้านะครับตัวนี้เป็นม้าแบบมีไฟด้วยนะครับผมกระจังหน้ามัสแตงนั่นเองนะครับกระจังหน้ามัสแตงม้าแบบมีไฟนะครับชุดแต่งเป็นชุดแต่ง victor นะครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยทีเดียวนะครับ นี่ ไฟหน้านะครับใส่เป็นไฟหน้ามัดแตงให้พี่เหมียวไปเลยนะครับแบบสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่ อันนี้นะครับผมล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กลายมาเวลหน้าดำนะครับ ยางเป็นยางดีเซนตินะครับ all terrain นะครับ อ่ายาง สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ all terrain นะครับยางดุๆดันๆแบบนี้นะครับอ่าครอบแก้มสีดำนะครับ เครื่องเป็น bi-turbo นะครับสองร้อยสิบสามแรงม้าสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่น Everest สี่คูณสี่นะครับครอบกระจกสีดำนะครับใส่ให้นะครับเพราะว่า ตอนแรกมันเป็นโครเมียมนะครับแต่ลูกค้านะครับ wrap หลังคาเป็นสีดำนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เป็นโทนดำไปเลยนะครับให้ลูกค้าไปเลยนะครับ อ่าเบ้ามือจับกันรอยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ อ่าพร้อมกับครอบมือจับนะครับเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันคิ้วกันศาสตร์นะครับ ใส่มาให้นะครับมาดูทางด้านหลังครับใส่อะไรไปบ้างด้านหลังนะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเปลี่ยนทั้งโคมเลยนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี สีดำแบบนี้เลยนะครับเป็นโคมดำนะโคมดำนะเพื่อที่จะให้เข้ากับหลังคารถสีดำนะครับนะเป็นยังไงกันบ้าง ไฟเลี้ยวเป็นแบบ sequential นะตัวนี้นะอันนี้เปลี่ยนให้ทั้งโคมนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นไฟคาดท้ายนะครับสอง step นะเป็นไฟสอง step นะครับเวลาเราไม่เหยียบเบรกเนี่ยมันจะเป็นไฟสีขาวสว่างอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราเหยียบเบรกลงไปเนี่ยไฟจะเป็นสีแดงหรือกระพริบเป็นขาวแดงนะครับ นี่อันนี้เป็นชุด victor อยู่แล้วนะครับเป็นท่อสี่ท่อแบบนี้นะครับนี่เท่ไปเลยนะครับรุ่นนี้นะครับพิเศษเลยนะครับผมมีทั้งระบบถอยจอดอัจฉริยะแถมยังมีระบบ kick sensor นะครับเพื่อที่จะใช้งานนะครับ เปิดง่ายนะครับเวลาเราหิ้วของพลุงพลังมาเนี่ยนะครับสามารถที่จะเปิดด้วยการเตะได้เลยนะครับและแถมยังพับเบาะให้เราแถวที่สามเนี่ยพับด้วยไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้ายังไงนี่ถือของมาหนักๆไม่ต้องไป ยกไปอะไรเบาะเลยนะครับเรากดปรับพับไฟฟ้าได้เลยนะครับแบบนี้ไปเลยนะครับนี่ สะดวกสบายครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูทางด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวด้านซ้ายเนี่ยมีอะไรพิเศษอยู่เช่นเดียวกัน นะครับ มันต้องเตะให้โดนนะครับเซ็นเซอร์อยู่ตรงกลางนะ ข้อฝาถังนะครับใส่ให้นะครับนี่ข้อฝาถังน้ำมันนะ กันรอยนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับเป็นรถ ฝาถังน้ำมันเนี่ยทำงานคู่กับ central lock นะครับต้องจิ้มต้องจิ้มนะครับเด็กปั๊มต้องจิ้มนะครับเพื่อที่จะให้มันเด้งออกมานะครับ ทางด้านข้างนะครับเราก็ได้เห็นกันไปหมดแล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับชุดแต่ง victor นะครับยางขอบ ยี่สิบ all terrain นะครับแม็กลายมาเวลหน้าดำนะครับและหลังคาสีดำด้านนะครับข้างบนนะครับเราเปลี่ยนเป็นครีบฉลามให้ลูกค้านะครับจะไม่มีเสาแล้วนะครับถอดเสาออกเลยนะครับเปลี่ยนเป็นครีบฉลามให้ลูกค้าไปเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับสุดยอดไปเลย นะครับ แต่งแบบนี้ถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับบอกได้เลยนะครับลูกค้านะครับ รถคันนี้นะครับราคาค่าตัวของเขาราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่คือฟรีชุดแต่งทั้งคันแบบนี้นะครับ อันนี้ฟรีไปเลยชุดแต่งแบบนี้นะครับลูกค้าจ่ายแค่ราคารถเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าจ่ายแค่แค่ราคารถนะครับรับรถแบบนี้ไปเลยหน้าตาแบบนี้ไปเลยนะครับแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับแต่งโหดๆแบบนี้ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับผม จัดให้นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะ เลือก เป็นชุด victor หรือชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับแต่คันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นชุด victor แบบนี้นะครับและหลังคาสีดำแบบนี้นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับข้อเสนอดีๆจากฟอร์ดพัทยาเหนือนะครับทักมาหาผมได้นะครับหรือโทรมาหาผมก็ได้โอฟอร์ดพัทยาเหนือยินดีให้บริการนะครับศูนย์ เก้า สอง แปด สอง สาม เก้า สี่ หนึ่ง แปดนะครับผมเซลโอยินดีให้บริการนะครับสอบถามกันไว้ก่อนก็ได้นะครับอ่าสำหรับรถรุ่นนี้นะครับตอนนี้นะครับมีไม่มากแล้วนะครับผมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับมีไม่มากแล้วเช่นเดียวกันสำหรับวันวาเลนไทน์นี้นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเรามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับจองรถออกรถภายใน วันที่สิบสี่วาเลนไทน์นี้ครับหรือจองนะครับภายในวันที่สิบสี่วาเลนไทน์นี้นะครับรับไปเลยนะครับบัตรเติมน้ำมันบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สามพัน บาทนะครับจากฟอร์ดพัทยาเหนือนะครับลูกค้าสามารถไปเติมที่ปตท.ได้ทุกปั๊มเลยนะครับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สามพัน บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะครับต้อนรับวันวาเลนไทน์นะครับผมสำหรับวันนี้ผมโอฟอร์ดพัทยาเหนือต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่กับผมโอฟอร์ดพัทยาเหนือคลิปหน้าสวัสดีครับ